นะคะอ่ะจำนวนแรกคือ ยี่สิบสี่จุด ยี่สิบสี่จุดศูนย์เก้า จำนวนที่สอง ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ ต่อไป ยี่สิบสี่จุดแปดเก้า จุดแปดเก้านะคะ ต่อไป ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ และสุดท้ายคือ ยี่สิบสี่จุดเก้าแปด ห้าข้อใครถูกหมดเลย เก่งมากทั้งห้องเลย มีผิด ใครผิดหนึ่งข้อ สอง สาม เก่งถูกกี่ข้อคะ อ่ะ ใครที่ไม่ได้หรือเรียงไม่ถูกนะคะ ได้ศูนย์ เดี๋ยวพัฒนาด้วยนะคะ ทำไมถึงไม่ได้ เพราะอะไรนะคะ การดูนักเรียนอย่างเช่นข้อนี้อะไรที่เหมือนกันเอ่ย ยี่สิบสี่ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเปรียบเทียบคือทศนิยมในตำแหน่งที่หนึ่ง อะไรมีค่าน้อยที่สุดในจำนวนห้าตัวนี้คือ ศูนย์ ก็ใส่เป็นจำนวนแรก ต่อไปอีกอะไร อ่ะ ต่อไปคือแปด แปดมีซ้ำกันสองตัว ในหลักส่วนสิบ แล้วก็ดูในหลักส่วนร้อย คือเลขเก้ากับเลขศูนย์ อะไรมีค่าน้อยกว่าเลขศูนย์ก็ใส่ต่อไป แล้วเราก็เรียงเลขเก้านะคะ จำนวนต่อไปมีเลขอะไรเลขเก้าเหมือนกันในหลักส่วนสิบ เหมือนกัน แล้วก็พิจารณาในหลักส่วนร้อยคือเลขแปดกับเลขศูนย์อะไรมีค่าน้อยกว่าศูนย์ก็ใส่ไปจำนวนสุดท้ายจึงเป็น ยี่สิบสี่จุดเก้าแปด นะคะ นะใครที่ยังไม่ได้นะ ดูด้วยนะคะอ่ะทีนี้ มาสู่เรื่องที่จะเรียนในวันนี้คือเรื่องเดิมก็คือการเปรียบเทียบทศนิยม แสนสนุก ก็เป็นการเปรียบเทียบทศนิยมสองตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหรือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมสองตำแหน่ง ดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะอ่ะทีนี้มาดู อ่ะ พิจารณานะคะ ศูนย์จุดเก้า กับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เดี๋ยวให้ดูจากรูปก่อน อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม อันนี้แบ่งเป็นสิบช่อง ระบายสีไป เก้า ช่องมันก็คือ ศูนย์จุดเก้า รูปเดียวกันเช่นกันเท่ากันนะคะ ก็คือ รูปที่สองนี้ เพียงแค่ครูแบ่งในแนว แนวนอนออกไปอีกสิบ ช่องมันก็จะกลายเป็นมีช่องทั้งหมดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยช่อง ส่วนที่ระบายสีไปแล้วกี่ช่อง เก้าสิบ ช่อง มันก็คือ ศู นย์จุดเก้าศูนย์ มันมีพื้นที่เท่ากันไหม เท่ากันเลยมันคือรูปเดียวกันแต่เพียงเราแบ่ง ส่วนออกไม่เท่ากันแต่จริงๆแล้วมันมีพื้นที่เท่ากันนะช่องที่ระบายไปเนี้ยอันนี้คือเก้าช่องอันนี้ก็คือเก้าสิบช่องเพราะเราแบ่งแนวนอนไปอีกดังนั้นนะคะรูปสี่เหลี่ยมทั้งสองมีขนาดเท่ากันและส่วนที่ระบายสีมีขนาดเท่ากันนะ ดังนั้น ข้อนี้จึงสรุปว่าทศนิยมนี้เท่ากันไหม เท่ากันนะคะดังนั้น ศูนย์จุดเก้า จึงเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ถ้านักเรียนจะทำทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้นักเรียนก็แค่เติมอะไรเข้าไป เติมศูนย์จาก ศูนย์จุดเก้า เนี่ยทำให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือเติมศูนย์เข้าไป แต่ถ้าทศนิยมสองตำแหน่งที่ตัวอะไรคะที่ทศนิยมสองตำแหน่งที่ตำแหน่งที่สองเนี่ยเป็นศูนย์ ถ้าตำแหน่งที่สองเนี่ยเป็นศูนย์นักเรียนสามารถทำให้อยู่ในรูปของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้ไหมได้โดยการตัด ศูนย์ทิ้งไป ได้ในกรณีเดียวคือตำแหน่งที่สองเป็นศูนย์เท่านั้นไม่ใช่เป็นเลขสองนั้นเรียนจะตัดเลขสองทิ้งไม่ใช่นะกรณีเดียวคือข้างหลังนี้เป็นศูนย์ ค่าจากโครงเดิมนะค่ามาจากโครงเดิมไว้นะอ่ะต่อไป ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสามารถเขียนเป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้โดยเติมศูนย์ต่อท้ายทศนิยมนะคะตำแหน่งที่หนึ่งอีกหนึ่งตัวนะคะ อ่ะ ดูอ่ะ จงเติมทศนิยมในสี่เหลี่ยมเนี่ยให้ถูกต้องเดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันตอบรูปที่หนึ่งนะคะแบ่งออกเป็นสิบช่องระบายสีไปสองช่องก็คือ ศูนย์จุดสอง อันนี้รูปเดียวกันเลย ระบายไปยี่สิบช่องมันก็คือ ศูนย์จุดสองศูนย์ หรือเขาบอกว่าเท่ากับนักเรียนอาจจะบอกว่า ศูนย์จุดสอง เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ อ่ะต่อไปข้อนี้ ศูนย์จุดหก ดูจากรูป อันนี้ระบายไปหก หกส่วนก็คือ ศูนย์จุดหก อันนี้หนึ่งร้อยส่วนระบายไปหกสิบส่วนมันก็คือ
ศูนย์จุดหกสี่
หกสิบไม่ใช่หกสิบนะคือ ศูนย์จุดหกศูนย์ ต่อไปอ่ะอันนี้ให้เว้นช่องนี้มาแต่บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้ระบายไป แปดสิบช่องมันก็คือ ศูนย์จุด แปดศูนย์ ส่วนรูปนี้ระบายไปกี่ช่อง แปดช่องเท่ากันมันก็คือ ศูนย์จุดแปด เท่ากันไหมเท่ากันนะ ต่อไปอ่ะอย่างข้อนี้ไม่ได้ให้อะไรเรามาเลยแต่ให้รูปมารูปแรกนี้ระบายไปกี่ส่วน สามส่วนมันก็คือ ศูนย์จุดสาม ช่องที่สอง หนึ่งร้อยช่องระบายสีไปสามสิบช่องมันก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ ฉะนั้นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนี่ยสามารถทำให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้โดยการเติมศูนย์อ่ะ เช่นอ่ะเช่น หนึ่งจุดหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าครูทำ หนึ่งจุดหนึ่ง นี้ให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือเติม เติมศูนย์เข้าไปนะ ถ้า ศูนย์จุดสอง เท่ากับ ศูนย์จุดสอง แต่ถ้าครูเติมศูนย์เข้าไปค่าคงเดิมไหมอันเนี้ย คงเดิมไหม คงเดิมถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสามารถทำให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้โดยการเติมศูนย์แล้วถ้าทศนิยมสองตำแหน่งนะคะในกรณีที่มีตำแหน่งที่สองเป็นศูนย์นักเรียนสามารถตัดศูนย์ทิ้งได้นะตัดศูนย์ทิ้งได้มันก็คือ สอง ศูนย์จุดสอง มีค่าเท่ากันอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดห้า เท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า เติมศูนย์เข้าไปค่ามันก็คงเดิมนะ ได้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้เปรียบเทียบ ทีนี้จงเปรียบเทียบนะคะ สามจุดเจ็ดห้า กับ สามจุดเจ็ด เป็นทศนิยมสองตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเวลาเราเปรียบเทียบเดี๋ยวคุณจะให้ช่วยกันตอบคำถามนะคะอ่ะ สามจุดเจ็ดห้า เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งประพลศักดิ์คะ สามจุดเจ็ดห้า เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ถูก ต่อไป สาม สามจุดเจ็ด เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งเพราะว่าหลังจุดทศนิยมมีแค่ตัวเลขแค่กี่ตัวหนึ่งตัว แล้วถ้าครูจะทำ สามจุด สามจุดเจ็ด เนี่ยให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งทำได้อย่างไร เอกอะไรนะ ถ้าครูจะทำ สามจุดเจ็ด เนี้ย สามจุดเจ็ด เขียนเป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้อย่างไรทำ สามจุดเจ็ด เนี่ยจากทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้อย่างไรเติมอะไรลงไป อ่าเติมอะไรลงไปคะ เติมห้าลงไปใช่ไหมคะ จากสามเติมลงไปแล้วค่าไม่เปลี่ยนด้วย สามจุดเจ็ด เติมอะไรลงไปคะ ถึงจะกลายเป็นทศนิยมสองตำแหน่งถ้าเธอเติม ศูนย์นะคะเติมศูนย์ลงไปนะก็จะกลายเป็น สามจุดเจ็ดศูนย์ แต่ใครไม่ฟังนะคะถ้าครูถามแล้วตอบไม่ได้นะ มีในข้อสอบด้วยนะครูให้เปรียบเทียบทศนิยมด้วย ครูมีให้เขียนด้วยนะคะ มีข้อสอบเขียนด้วย ทีนี้เปรียบเทียบนะคะ สามจุดเจ็ดห้า กับ สามจุดเจ็ดศูนย์ ได้อย่างไรเราก็มาทำอะไรกัน เปรียบเทียบได้ยังไง สามจุดเจ็ดห้า เนี่ย อะไรที่เหมือนกันหลักหน่วยเหมือนกันไหมเหมือนสามหลักส่วนสิบเหมือนกันไหมเจ็ดแต่หลักส่วนร้อยอันนี้คือเลขห้ากับเลขศูนย์อะไรมีค่ามากกว่ากัน เลขห้าฉะนั้น สามจุดเจ็ดห้า นะคะจึงมากกว่านะคะ สามจุดเจ็ดห้า มากกว่า สามจุดเจ็ดศูนย์ นะคะ ทีนี้ เอกสิทธิ์ใช่ไหมเอกสิทธิ์ อะไรละ ใช่ไหม ไม่ใช่ คน กิติศักดิ์เหมือนเดิม ครูจำสลับกันแล้วนะอ่า สามจุดเจ็ดศูนย์ กับ สามจุดเจ็ด มีค่าเท่ากันไหม เท่ากันไหม แต่กี้ สามจุดเจ็ด เธอทำให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งเธอเติมศูนย์เข้าไป ฉะนั้นครูจึงถามว่า สามจุดเจ็ดศูนย์ กับ สามจุดเจ็ด เนี่ยมีค่าเท่ากันไหม มีค่าเท่ากันไหม เท่ากัน ถ้าเราจะทำ สามจุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็แค่ตัดอะไรทิ้งไปตัดศูนย์ทิ้งไปนะเพราะว่าศูนย์ไม่มีค่านะอ่ะเท่ากัน ดังนั้นนะคะดังนั้น สามจุด เจ็ดห้า นะคะ สามจุดเจ็ดห้า นี้จึงมากกว่า สามจุด เจ็ด ข้อต่อไป ทีนี้จงเปรียบเทียบ ศูนย์